สัญลักษณ์แทนใจ แอฟ นนกุล หวานไม่พัก สัญลักษณ์แทนใจใช้อีโมจินี้ถึงกันแล้ว เปิดตัวแล้วหวานไม่พัก ตาดีส่องแอฟ นนกุลใช้สิ่งนี้แทนใจกัน เห็นแล้วรู้เลยหวานกันมานานมาก แอฟ ทักษอร โมเมนต์ที่แฟนๆไม่เคยได้เห็นมาก่อน สวมกางเกงยีนขาดถอดรองเท้าวิ่ง ช็อตนี้ทำหลายคนยิ้มเลย นางเอกสาวเรียบร้อยพูดเบาเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแอฟ ทักษอรที่ตอนนี้หัวใจของเธอได้เป็นสีชมพูสดใสมาก หลังจากที่ถูกจับตาสถานะความรักกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ว่าเป็นไปอย่างที่แฟนๆเชียร์กันหรือไม่ เพราะเห็นถึงความสนิทแบบพิเศษแบบคนรักกัน และล่าสุดแฟนๆต่างเฮกันดังๆ เมื่อนนกุลได้เปิดใจให้สัมภาษณ์แบบแมนๆว่าจีบแอฟ ทักษอรจริง ประทับใจในความรัก พร้อมเป็นทุกสถานะหากใช้คำว่าแฟน สถานะภรรยาติดจรวดแน่นอน เรียกว่าฟินกันไปตามๆกัน หลายคนแห่แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม จากความน่ารักของแอฟ ทักษอรกับฉายานางเอกเรียบร้อยพูดน้อยเบา ทำให้หลายคนค่อนข้างชินสายตากับลุคนี้ แต่ล่าสุดทำหลายคนยิ้มเลย กับโมเมนต์ของแอฟที่ใส่กางเกงยีนขาดสุดเซอร์ เสื้อยืดแขนกุดถอดรองเท้า พร้อมกับวิ่งเข้ารายการ เรียกว่าเป็นภาพใหม่แปลกตาสุดๆ แฟนคลับแอบแซวเบาๆ ว่าเพิ่งเคยเห็นเธอในลุคนี้และไม่ได้เดินช้าอย่างที่หลายคนคิด และหลังจากที่ได้เปิดตัวยอมรับแล้วว่ากำลังดูใจกันอยู่ ก็ได้มีชาวโซเชียลตาดีแอบเห็นว่าทั้งสองคนมีสัญลักษณ์แทนใจกัน นั่นก็คือใช้รูปหัวใจสีขาวและใบโคลเวอร์ ซึ่งน่าจะใช้แทนใจกันมานานแล้ว เพราะสังเกตได้จากโพสต์เก่าๆของหนุ่มนนกุลที่สาวแอฟไปคอมเมนต์ไว้ และโพสต์ล่าสุดของหนุ่มนนกุลนั่นเอง